เอโยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ไม่ได้มา test clan นะครับน้องๆ อย่าเข้าใจผิด เห็นชอบคอมเมนต์มาเหลือเกิน อยากหนึ่งหนึ่งอยาก test clan อยากเข้า clan กันจังเลย ใจเย็นๆนะครับ วันนี้พี่ไม่ได้มา test clan แต่ว่าตามชื่อคลิปเลยนะครับ พี่จะมาตามล่าหาผลเสือให้ลูก clan ของพี่นะครับ เนื่องจากว่าลูก clan ของพี่เนี่ยต้องการผลเสือแบบมันแบบอยากได้จัดอ่ะพี่ก็เลยต้องทำหน้าที่หัว clan ที่ดีนะผมด้วยการออกล่าหาผลเสือนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการหาผลเสือนะครับมันก็มีง่ายๆแหละครับ ข้อแรกนะผมก็คือกด give ผลเสือถาวรให้เลย ซึ่งข้อนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับผม เนื่องจากว่ากูไม่มีตังค์ตามนั้นแหละครับ ข้อ 2 ดีกว่า choice นี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมก็คือการเทรดผลนั่นเองนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาผลกิโลถาวรนะผมไปตามล่าหาผลเสือให้ได้ ยังไงก็ต้องได้แหละคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้กูก็ไม่ลงคลิปนี้ คือคลิปมันจะจบไปตั้งแต่ตอนแรกนะคุณผู้ชม แต่ว่าเปิดขึ้นมาครับ ตามนั้นแหละครับ ในครั้งผมมีแต่ผลโศกังทั้งนั้นเลย ยกเว้นผลมังกร ผมยังถือว่าให้เป็นผลที่ดีอยู่นะ ที่เหลือมันก็แบบก็รู้ๆอยู่ ตามนั้นแหละ มาคุณผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อผลกิโลถาวรเข้าคลัง เพื่อจะไปตามล่าหาผลเสือกันเลยดีกว่า มา กดซื้อเลยละกัน let's go เอาเฮ้ย กูไม่มี Robux เฉย ปิดคลิปเลยได้ไหมอ่ะ หยอกนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการไปเติม Robux ก่อนนะ ขอ 5 นาที โอเคครับน้อง ตอนนี้พี่ก็จะทำการเติม Robux แล้วนะครับ ใส่โค้ดเลยละกัน ปับมา200,000 Robux เอาเฮ้ย แม่งให้กูแค่100เดียว เดี๋ยวกูต่อย100เดียวก็100เดียววะ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการกดซื้อก่อนนะครับ let's go ไหลไปครับน้องชาย ปัก อยู่ในกล่องแล้วจริงปะเนี่ย ไหนวะ เยสโคตรตึงอะครับ ผลกิโลถาวร ผมว่าผลเดียวไม่น่าจะเทรดผลเสือได้นะครับ จัดอีกผลเลยละกัน เอาให้ไม่เหลือ Robux เลย จัดไป let's go ได้มาแล้วครับ ผลกิโลถาวร2ผล เดี๋ยวผมจะทำการย้ายเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟธรรมดานะครับคุณผู้ชม ไปหาคนเทรดดูนะครับ ยังไงก็ต้องได้ผลเสือแหละวันเนี้ย โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการเข้าเซิร์ฟธรรมดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คนก็นัวเนียอินเดียเนปาลกันเต็มไปหมดเลยนะครับในคาเฟ่ เห็นมีคนพิมพ์เทรดผลกันอยู่นะคุณผู้ชม ผมว่าในนี้แหละน่าจะมีคนที่มี leopard นะครับ ก็คือผลเสือ เดี๋ยวผมจะลองถามคนในเซิร์ฟดูนะผมว่าใครมีผลเสือบ้างนะครับ ใครมีผลเสือบ้าง เฮ้ย ฉันมีจริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย มาเทรดหน่อยครับน้อง โอเคเกียนไหมเนี่ย แต่งตัวเบคอนด้วย แปลกๆนะ ผมว่ามันแปลกๆนะ มีจริงหรือเปล่าเขาอาจจะมีจริงก็ได้นะคุณผู้ชม โอ้ยโอ้โห แล้วโต๊ะไม่ว่างเลยอ่ะ อันนั้นก็เทรดกันอ่ะ แล้วนี่ก็จะโอ้ยไอ้หนุ่มเอ็งลุกออกมาดิ หนุ่มเอ็งลุกออกมาได้ไหม นี่ครับ วิธีการแย่งโต๊ะนะครับ นี่ <laughs> โดนกูแย่งโต๊ะ เป็นไงล่ะมึง อุ้ยมีจริงว่ะคุณผู้ชม ลีโอพาดเขาจะให้เหรอผมว่าเขาไม่ให้หรอกเดี๋ยวลองดูก่อนลองเชิงหนาไว้ก่อนกดแม่งเลยมาเชิงหนาแม่งเลย ลีโอพาดเอา โนแล้วคุณต้องการผลอะไรล่ะคุณบอกผมหน่อยสิว่าคุณต้องการผลอะไรครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะกูเพิ่งสังเกตชื่อมัน มันคนไทยแน่แซดยังบ่อยต้องการผลโมจิเหรอคนไทยใช่ไหมครับคนไทยแน่นอนไม่ใช่ครับ ไม่ใช่มั้งเนี่ยอยากได้ผลโมจิเหรอใช่ครับ อนาจใจจริงๆเลยเปิดครั้งทีไรมีแต่ผลโสกังเนี่ยเอามาแลกเสือมีแต่ผลกิโลถาวรนะครับแลกได้ไหมอ่ะไม่เอาครับโอ้โหเสียใจว่ะ คือคุณเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครเห็นอะไรไหม โปใช่ไหมวะ What the fuck วับต่อหน้าต่อตาขอสุ่มผลก่อนละกันเผื่อได้ผลโมจิจะได้หรือเปล่าเอาเฮ้ยได้ผลโมจิเฉย กามาเล่นๆ ทุยผลบอมนะครับ ทิ้งแม่งเลยมีใครเก็บไหมเนี่ย โหดูครับมีแต่คนเมินอ่ะผลบอมยังเมินกันเลยเหรอเนี่ย อุ้ยมีคนเก็บละเดี๋ยวผมต้องทำการไปหาผลโมจินะครับผมเพื่อที่จะมาแลกกับผลเสือคนนี้ใครมีผลโมจิบ้างใครมีผลโมจิบ้างขอแลกหน่อยครับมีใครมีบ้างไหมมีใครมีบ้างไหมไม่มีใครมีเลยเหรอวะเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยถ้าออกเซิร์ฟก็คือต้องไปตามล่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีว่ะคนดู oh my god ไอ้นี่พิมพ์ถึงก็ไอ้นี่ถึงก็บอก oh my god I have my dream คนนี้เขามีนะคุณผู้ชมเอาไงดีวะ What do you want ขอฉัน trade ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาก่อนกูมาก่อนไอ้หนุ่มเลโก้กูมาก่อนนะเว้ยมาเลยน้องสาวน้องสาวมา trade กับพี่อย่าไป trade กับมันน้อง มามามาน้องสาวเฮ้ยไอ้หนุ่มเลโก้กูมาก่อน เฮ้ยน้องสาวให้พี่เถอะไอ้นี่กิโลฟุตไอ้นี่แม่งปั่นกูละไอ้นี่มันปั่นกูหรือเปล่าเฮ้ย I have เฮ้ยน้องสาวพี่มาก่อนเองต้องให้พี่ดิน้อง เองจะไปให้หนุ่มเลโก้ได้ยังไงเฮ้ยโหแล้วโต๊ะไม่ว่างเฮ้ย โต๊ะนี้แหละน้องสาวมาพี่อะ แย่งโต๊ะบ่อยอุ้ยน้องสาวอย่าเฮ้ยน้องสาวกลับมาแล้ว น้องสาวพี่ขอร้องว่านี่กิโลนี้โอเคปะ เฮ้ยกิโลนี้ก็ไม่ได้นี่หว่าลืมไปต้องเป็นถาวรโอ้เดี๋ยวผมว่า ผมแถมผลนี้ให้เขาดีกว่า ผลนี้ผมให้ผลได้ด้วยเอาดิสายฟ้าด้วยปะ โอ้เขามีแล้วเหรอเขามีหมดแล้วอ่ะมีผลไหนที่เขาไม่มีผมให้ผลเขาเยอะๆเลย นี่ผมว่าอันนี้เขาน่าจะเอาโอเคไหมโอเคโอเคไหมครับน้องน้องสาวโอเค จัดไปครับน้องคุณผู้ชมคิดว่าคุ้มไหมอันนี้คือ2 ล้านบวกกับได้ผลกิโลถาวร ใครคุ้มนะอันนี้2.2 ล้านนะแต่ว่าได้ผลกิโลถาวรกลับไปด้วยแต่ว่าของเขา2.8 ล้านแต่ว่าผมว่าผมโมจิมันก็แลอะไม่เป็นไรครับเสีย3ผลแต่ว่าได้โมจิไปต่อยอดไอ้หนุ่มคนนั้นยังอยู่ไหมไอ้หนุ่มแซดยังบ่อย เอ้ยมาครับได้มาแล้วคุณผู้ชมผลโมจิไอแซดยังบอยยังโย แซดยังบอยมาครับน้อง มาครับน้องพี่มีแล้วอ่ะผลโมจิอ่ะได้แล้วเหรอไม่อยากจะโม้ครับน้องนี่โชว์แอคแอคแอคไอแซดยังบ่อยไปนี่ครับเป็นไง ตึงปะล่ะน้อง เมียเปล่าเมียเปล่าอยากได้ไหมมา trade ครับอยากได้ไหมอยากครับโอเคน้อง เพราะมันอยากได้ผลโมจิวะดูจากผลที่เขาเล่นเขาน่าจะเป็นพวกสาย combo มากกว่านะไม่ใช่สายสแปมแบบผมนะ มาเอาโมจิไปแลกอย่าบอกนะไอ้นี่ต่อรองอีกแน่เลย ผมว่ามันต้องต่อรองอะไรอีกสักอย่างแน่เลยโมจิก็ให้แล้วจะเอาอะไรอีกครับน้อง add เพิ่มนั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้วเพิ่มอะไรดีวะ มันเกินไปละอันนี้มันกดดันกูเกินโอ้แล้วดูมันก็มีหมดแล้วเนี่ยผลอะไรได้บ้างวะเนี่ย ผลสั่นพอใจยังโอ้ยมันอย่าบอกนะว่าไม่พอใจมีอีกไหมโอ้ ไอ้นี่มันเรื่องมากเกินไปละ5,700,000แล้วเนี่ยพอใจยังเฮ้ยผมว่าไม่เอาดีกว่าผมประตูผมเก็บไว้เอาเป็นกิโลแล้วกันไหนๆเราก็เติมมาแล้ว2ผลมีประตูไหมไม่มีครับมีแต่ประตูทางออกอ่ะเอาไปละ หยอกนะน้องไม่เอาโอ้โหผลประตูไม่เอาสั่น โอเคแล้วผลประตูกูสาจะเก็บไว้แบบฝึกฝีมือแม่งก็โอ้ เอาแต่เขากดออกไหมอ่ะเอาเนี่ยผลประตูผลโมจิเดี๋ยวสลับไปสลับมาเนียนๆเดี๋ยวลองเนียนดูได้ลองเนียนดูลองเนียนดูเอาโมจิออกไปเหลี่ยมลองเหลี่ยมหน่อยลองเหลี่ยมหน่อย <laughs> ลองเหลี่ยมหน่อยไม่เอาต้องได้แล้วล่ะจังหวะเนี้ยอย่ามาหาหลอกกันนะรอบสองไม่มีแล้วนะน้อง ไอแซดยังบอย จัดไปครับน้อง ได้มาแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับผลเสือไม่ทำให้ลูกแคนผิดหวังครับคุณผู้ชมผมมีผลเสือไปฝากลูกแคนแล้วนะครับบอกแล้วครับว่าโคตรตึงเป็นไงล่ะครับใครอยู่แคนพี่พี่ก็หาผลตามที่น้องอยากได้นะทุกคนว่าคุ้มไหมครับสำหรับการเทรดผลครั้งนี้คือผมเสียไปทั้งหมด2ผลกิโลถาวรนะครับผมแล้วก็มีเสียไปผลสั่นเอ้ยไม่ใช่ผลสั่นผลประตูแล้วก็เสียตอนเทรดตอนแรกผลอะไรบ้างวะเนี่ยจะไม่ได้ผมเสียไปประมาณทั้งหมด 5-6 ผลนะครับรวมถึงผลถาวรก็คือผลกิโลถาวร2ผลทุกคนคิดว่าคุ้มไหมคุ้มไม่คุ้มก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมว่ามองว่าคุ้มนะเพราะว่าจุดประสงค์หลักคือผมต้องการผลเสืออยู่แล้ว100 Robux แลกกับผลเสือยังไงก็คุ้มครับน้องแต่ว่าถ้าใครไม่คุ้มก็ลองบอกกันหน่อยนะครับว่าไม่คุ้มยังเพราะเหตุผลอะไรสำหรับวันนี้นะผมพี่ต้องเอาผลเสือไปให้น้องใน clan ละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ไปแล้วครับบ๊ายบายเฮ้ยและไอ้หนุ่มนี่เอ้ย add มาเฉย จ้องจะหาเรื่องหรือเปล่า สวัสดี Hi I'm big fan Hi I'm big fan you เฮ้ยมี FC มาเจอเฉย คนไทยเหรอ เอ้า ออกเซิร์ฟหนีเลยพอถามว่าคนไทยเหรอ